ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลอง ขอท่านลงจากบนรถ ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของ ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับอย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสาร ขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองและจุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านสวนซาสถานีแหลมตะโนด สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยครับอย่าขึ้นลง ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางมากับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระ